ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้ย้อนกลับมาป่าแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เพื่อที่จะไปติดตาม นายพรานที่มันที่รอบที่แล้วที่มันจับพ่อน้อง เอฟ ซี ไว้นะครับผมได้ข่าวว่ารอบนี้มันไปรังแก ท่านฤาษีอีกนะครับที่ ที่อยู่ในถ้ำครับ นี้ผมก็ได้เตรียมอาวุธและอุปกรณ์มาด้วยนะครับเพื่อที่จะไปขับไล่ถ้าเจอมันนะครับผมจะไปขับไล่หรือกำจัดมันนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ มันชอบรังแกคนนะครับ ไอ้พรานคนเนี้ย มันไปขอของดีจากท่านฤาษีไม่ได้มันก็จะเข้าไปทำร้าย แล้วก็มันเจอ อ่าชาวบ้านที่ละแวกอยู่ละแวกแถวๆนั้นมันก็เจอมันก็จะเข้าไปทำร้าย พี่คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ ครับก็ ไปตามหาพรานป่าคนนั้นกันเลยนะครับพี่ๆ ซึ่งผมได้ข่าวว่ามันอาศัยอยู่บริเวณป่าบริเวณแถวๆนี้ครับ รอบที่แล้วมันก็เข้าไปทำร้ายท่านฤาษีนะครับผมได้ข่าวมา หลังจากที่มันทำ อ่ามันจับพ่อน้อง เอฟ ซี ไปมันก็ยังไปรังควาน ไปขอของดีจากท่านฤาษีท่านฤาษีไม่ให้มันมันก็เข้าไปทำร้ายนะอ่าพี่ๆครับ ผมได้ยินเสียงอะไรพี่ๆทางฝั่งโน้นเหมือนอย่างเสียงคนตัดไม้นะครับ ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเดินย่องๆแอบเข้าไปดูนะว่า ใครทำอะไรกันครับ เผื่อว่าอาจจะเป็นโจรป่าก็ได้นะครับพี่ๆ ผมมาเจอกับ มีเหมือนกันการเป็นตอกลูกทอยอะพี่เหมือนขึ้นไปเอา อะไรสักอย่างครับพี่ ตอนนี้ผมกำลังพยายามเดินให้เงียบที่สุดนะพี่ เพื่อที่หามองดูว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ใครหลงเข้ามาในป่าเนี่ยถ้ามันเจอถ้ามันจะรังมันจะรังแก แต่สำหรับผมผมเข้ามานี่ผมไม่กลัวนะครับพี่ๆเพราะว่าผมเตรียมอาวุธมาพร้อมเลยนะครับ ยิ่งถ้ามันเจอเด็กหรือว่าเจอคนแก่ที่ไม่มีทางสู้มันนะครับ มันจะทำร้ายเข้าไปทำร้าย แล้วก็เข้าไปขอสิ่งของที่ ที่มันเอาได้มันคือมันจะเอาไปหมดเลยนะพี่ ที่ผมเดินมาเจอ เหมือนว่ามีการเอาตะปูมาตอกติดเป็นขั้นบันไดนะพี่เนี่ย ขึ้นไปแบบเนี้ยขึ้นไปถึงนู้นเลยนะครับพี่ คิดว่าน่าจะขึ้นไปปีนเอา กล้วยไม้ หรือเปล่านะครับพี่ผมไม่แน่ใจ ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยผมยังโกรธแค้นยังไม่หายเลยครับที่จับพ่อน้อง เอฟ ซี ไป ตอนนั้นรอบนั้นผมก็ขับไล่มันไปทีแล้วผมยังจับตัวมันไม่ได้นะพี่ ถ้ารอบนี้ถ้าผมจับตัวมันได้นะ ผมจะจับ จะจัดการกับมันขั้นเด็ดขาดนะพี่ถ้าถ้าจับตัวได้นะครับ มาเจอมาเจอแบบนี้เยอะมากเลยพี่พี่เนี่ยเป็นขั้นบันไดที่ตอก เอาตะปูตอกขึ้นไปนะพี่ หลายขั้นมากเลยอะตอนนี้ พี่ๆครับผมได้ยินเสียงใครไม่รู้พี่ ตะโกนไล่กันนะพี่ อุ้ยพี่ในโจรป่าแล้วเปล่าไหมครับผมกำลัง มันเหมือนว่ามันไล่ ใครสักคนครับพี่พี่ ผม มันมันไล่ใครอะ ใช่แน่ๆเลยโจรป่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะพี่ว่ามันเป็นใครนะครับ เฮ้ยมันขับไล่เด็กอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจบดา เดี๋ยวไหนพี่ โอ้ยพี่มันมันมันวิ่งไล่จับเด็กอะเฮ้ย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  หยุดไปเลย ไอ้โจรป่ามาไล่เด็กพี่เดี๋ยววิ่งกับ เดี๋ยวผมจะเข้าวิ่งไปช่วยน้องก่อนนะครับ มึงทำอะไรเด็กหยุดนะ หยุดหยุดมือหยุด
เออนี่ก็เลย Lagi.
ครับผมเจอไอ้โจรป่ามาขับไล่เด็กนะพี่ เดี๋ยวผมจะเอาลูกปิงปองเนี่ยจุดขับไล่มาไว้ ครับผมเห็น น้อง
Lagi.
ผมคิดว่าน่าจะมันวิ่งพาวิ่งวนรอบนี้นะพี่พี่ผมก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรเด็กวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึง เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยพี่พี่ ไปจุดขับไล่มัน มันไปมันวิ่งไปนู่นแล้วพี่พี่ มันวิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว เฮ้ยมึงไปไหน มึงมาเลย โอ้โห เลยเนี่ย ไปจะนู่นไปนู่นแล้ว ตามไปพี่ไปนู่นแล้ว มึงจะไปไหน มันมุดป่าหนีไปทางนู้นเลยพี่ มันถือมีดยาวมากเลยอะผมก็ไม่กล้าเข้าหามันเท่าไหร่นะพี่ เดี๋ยวผมจะกลับไปดู อ่า เด็กคนเมื่อกี้นะครับว่าเป็นใครนะครับเป็นลูกใครนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงว่าเด็กร้องตะโกนหาแม่เขานะครับไม่รู้ว่าแม่เขาอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะกลับย้อนกลับไปดูเด็กก่อนนะครับ เด็กคนเมื่อกี้ไม่รู้หายไปทางไหนแล้วพี่ เมื่อกี้เขาเรียกร้องหาแม่ ไม่รู้แม่กลับไปไหน น้อง เออคนเออ ฮู้ เด็ก เด็กคนเมื่อกี้หายไปทางไหนเลยพี่ ไม่ทราบมันมันวิ่ง ผมก็ไม่รู้เด็กคนเมื่อกี้ผมจุด ลูกปิงปองตกใจลูกปิงปองด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมมัวแต่ตาม โจรป่าไป ส่วนน้องเมื่อกี้นะยังอยู่ข้างก้อนหินเลยพี่พี่ น้องก็กลับไปหาแม่เขาหรือเปล่าครับ ครับหลังที่ผมขับไล่ โจรป่าหนีไปนะครับ ก็กลับย้อนกลับมาหาน้อง เด็กเมื่อกี้เนี่ยครับ ไม่รู้หนีไปทางไหนนะพี่พี่ตกใจเสียงลูกปิงปองผมหรือว่า ด้วยความกลัวโจรป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ผมก็ย้อนกลับมาหาน้อง ผมยังตามหาน้องยังไม่เจอเลยนะครับพี่พี่ ไม่รู้ว่าน้องหนีไปทางไหนนะครับ ก็เมื่อกี้เห็น ช่วงที่น้องวิ่งอ่ะน้องตะโกนไปร้องไห้ไปเรียกหาแม่เขาด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าแม่เขาอยู่บริเวณแถวๆนี้หรือเปล่านะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะติดตาม อ่าเร่งหาน้องเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของน้องนะครับก็เมื่อกี้เห็นโจรป่า มันกำลังเอามีดเนี่ยขับไล่เพื่อจะจับตัวน้องไปนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องตาม อ่าหาตัวน้องก่อนนะครับว่าน้องอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยพี่ ผมก็ไม่ได้เอาไฟฉายมานะครับ ครับยังไงก็ขอให้น้องปลอดภัยนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็ตั้งใจช่วยเหลือน้องเต็มที่แล้วครับเพื่อ ผมจะขับไล่โจรป่าจะจับตัวมันให้ได้นะครับเพื่อว่าไม่ให้มันไปรังแกใครต่อได้นะครับ แต่สุดแล้วผมก็วิ่งตามมันไม่ทันนะครับเพราะว่ามันถือมีดยาวมากเลยพี่ๆ ผมก็กลัวว่ามันจะเอามีดในฟันผมนะครับ ผมก็เลยเอาลูกปิงปองจุดขับไล่มันมันก็หนี แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นห่วงน้อง คนเมื่อกี้มากเลยนะครับว่าไม่รู้หนีไปทางไหนนะพี่พี่ ผมเองผมก็ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะครับเด็ก ผมคิดว่าถ้าผมตะโกนกู่เรียกน้องก็คงไม่กล้าตอบขานรับผมแน่ๆแหละครับเพราะว่าน้องอาจจะกลัว แล้วก็เสียงตกใจจากเสียงอ่า ประทัดปิงเอ่อปิงปองด้วยเมื่อกี้ด้วยหรือเปล่าครับพี่ น้องอาจจะตกใจเสียงปิงปองด้วยครับที่ผมจุดเมื่อกี้เนี่ย แต่ยังไงผมก็ต้องตามหาน้องให้ได้นะครับ เผื่อว่าน้องอ่ะเขากลับไปอยู่กับแม่เขานะครับ ผมว่ามันจะมืดแล้วนะครับพี่ๆผมว่าผมต้อง ขอออกจากป่านี้ก่อนนะครับพี่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ายังไงผมค่อยมาติดตามหาตัวน้องใหม่กันนะครับพี่ เพราะว่าถ้าอยู่ดึกมันก็จะเป็นอันตราย ด้วยนะครับเพราะว่าผมมาก็ไม่มีไฟติดตัวมานะครับพี่ๆไม่คิดว่าจะมามืดแบบนี้นะครับ ได้ยินเสียงอะไรอะ ให้เด็กใช่น้องเขาหรือเปล่า น้อง น้อง วู้ ไม่น่าจะใช่นะพี่พี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมมาติดตามหาน้องใหม่นะครับ ครับพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งหน้าต่อๆไปด้วยนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ